สวัสดีค่ะ Check in ที่เที่ยวจะพาเพื่อนๆไปปล่อยจอยปล่อยใจที่ Three Siblings Pool Villa นครนายก 2 วัน 1 คืน และยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมันไปอีก แอบบอกว่า Poolvilla ที่นี่นะ อยู่ติดสวนทุเรียน นอกจากนี้ค่ะ ยังจะพาไปคาเฟ่อีก จะเป็นอย่างไรนะคะ มาติดตามรับชมกันในคลิปเลยค่ะ มานครนายกก็ต้องแวะมาจิบกาแฟที่นี่ก่อนเลย ร้านกาแฟชายทุ่ง กิจการส่วนพระองค์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พระองค์ท่านได้พระราชทานชื่อร้าน และเสด็จมาเปิดร้านนี้ด้วยพระองค์เอง ซึ่งร้านนี้ตั้งอยู่บนถนนรังสิตนครนายกคลอง 4 ค่ะ นับเป็นโชคดีของคนไทยที่ได้มีโอกาสร่วมกับพระองค์ท่านในการช่วยสนับสนุนการปลูกกาแฟของชาวเขาทั้ง 9 ดอย ตามรอยพ่อผ่านทางร้านกาแฟแห่งนี้ค่ะ ไฮไลท์ของร้านนี้ก็คือ การได้มาชมวิวทิวทัศน์นั่นเอง ซึ่งเป็นวิวที่สวยงามสุดๆ สัมผัสได้ถึงความสบาย ลมพัดผ่านเย็นๆ ที่ช่วยเพิ่ม feel ในการดื่มกาแฟได้สุดๆไปเลยค่ะ เมื่อเราไปถึงที่ร้านแล้วนะ สิ่งที่ต้องทำก็คือ ต้องกดบัตรคิว เพื่อรอสั่งซื้อเครื่องดื่มและเบเกอรี่ โดยทางเจ้าหน้าที่จะเรียกตามคิวนะ ระหว่างที่ยืนรอนะคะ ก็ชมบรรยากาศภายในร้านที่เป็นห้องแอร์ไปด้วย ซึ่งก็จะพบกับฉายาลักษณ์และพระฉายาสาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ ค่ะ เครื่องดื่มที่เป็นเมนู signature ของทางร้านก็คือ ชายทุ่งคอฟฟี่ค่ะ แต่เราชอบกินชาเขียวมัทฉะของร้านนี้มากๆมากๆ เลยขอสั่งเป็นชาเขียวมัทฉะแก้วใหญ่นะคะ ในส่วนของเบเกอรี่ก็มีเค้กให้เลือกมากมายหลายรสเลยนะ น่ากินทั้งนั้นเลยอะ
Wow.
ได้มาแล้วค่ะ ชาเขียวมัทฉะแก้วใหญ่ราคา 70 บาท หอมชาเขียวหวานมันกลมกล่อมสุดๆเลยค่ะ บรรยากาศร้านด้านนอกก็คือดีงามนะ เมาส์กับเพื่อนๆมันมากแบบเพลินมากเลยค่ะ เราจองที่พักไว้ที่ Three Siblings Pool Villa นครนายก ก็สามารถขับรถมาตาม Google Map ได้เลยนะ
สวัสดีค่ะ Check in ที่เที่ยวจะพาเพื่อนๆมาหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะ ที่นี่เลย Three Siblings Pool Villa นครนายกนะคะ ที่นี่นะคะจะมี Poolvilla สองหลังด้วยกันนะ แล้วก็แต่ละหลังนะคะสามารถพักได้ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็รองรับได้ถึง 20 คนเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู Poolvilla นะคะ ตามมาเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือบ้านพัก Poolvilla หลังที่1นะคะที่เราได้จองเอาไว้นะ ส่วนหลังที่2นะคะจะเป็นด้านนู้นนะคะ อยากจะบอกว่าที่เรามาพักที่นี่นะ ไม่ใช่แค่หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะ แต่เรายังมีกิจกรรมนะคะ สนุกสนุกสำหรับคลายร้อนด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นล่องแก่ง ATV เพ้นบอลโกคาร์ทนะคะ แล้วก็วันนี้นะเราไม่ได้มาแค่ 2 คนนะคะ เรามากับเพื่อนๆนะคะ หลายคนเลยนะอยู่ในบ้านนะ กิจกรรมที่เราจะเล่นนะคะก็คือมี 2 กิจกรรมนะ ก็จะมี ATV แล้วก็เพ้นบอลนะคะ แต่ตอนนี้นะขอไปพักผ่อนก่อนค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในบ้านพักพูลวิลล่าของเรานะคะ ก็จะมีโต๊ะกินข้าว โต๊ะพูลเล่นสนุกนะ มีโซฟาใหญ่มาก ตู้เย็น แล้วก็ยังมีนี่เลย คาราโอเกะนะคะ ในส่วนของห้องนอนก็มี4ห้องนอนเลยนะ และนี่คือห้องนอนที่1นะ ก็จะมี2เตียงนะคะ และมีกระจกใสเป็นประตูเปิดได้นะคะ มองเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย ส่วนห้องน้ำก็จะมีแชมพูครีมอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีไดร์ให้ด้วยนะคะ เรามาดูห้องนอนห้องที่2นะคะ ซึ่งอยู่ติดกับสระว่ายน้ำเหมือนกันนะ แต่ว่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมี2เตียงเหมือนกันนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีทีวีเหมือนกันนะ ด้านซ้ายก็จะเป็นประตูกระจกใสนะคะ ซึ่งมองเห็นวิวสระว่ายน้ำเหมือนกันเลย ในส่วนของห้องน้ำก็จะเหมือนกับห้องน้ำห้องนอนที่1เลยนะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบค่ะ ต่อมามาดูห้องนอนห้องที่3กันค่ะ ขนาดห้องก็จะเล็กกว่าห้องนอนที่1และ2นะคะ แต่ก็จะมีเตียง2เตียงเหมือนกันนะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งเหมือนกันนะคะ มีทีวีด้วยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำก็มีอุปกรณ์ให้ครบเหมือนกันนะคะ ห้องนอนสุดท้ายห้องนอนที่4นะคะ เราเข้าไปดูกันค่ะ ก็จะเป็นเตียง2ชั้นนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง แต่จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะ ก็จะมีห้องน้ำที่แยกออกมาอยู่ตรงห้องโถงนะคะ เป็นห้องน้ำรวมนะ ซึ่งห้องน้ำนี้ก็จะค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ครบเหมือนเดิมเลยค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็จะมีเครื่องครัว อุปกรณ์จานช้อนส้อมมีดให้ครบครันนะคะ ทางที่พักก็จะมีเตาปิ้งย่างพร้อมถ่านมาให้ด้วยนะ มีโต๊ะกินข้าวด้านนอกให้ด้วย แล้วก็มีถังน้ำแข็งนะคะ พร้อมกับน้ำแข็งให้ด้วยนะคะ ตรงทางเดินด้านนี้นะคะ สามารถที่จะเดินทะลุไปถึงสระว่ายน้ำได้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นทางขึ้นสไลเดอร์นะ เดี๋ยวเรามาดูสระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ลึก 1.35 เมตรนะคะ ก็จะเป็นสระสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ยังมีห่วงยางให้ด้วยนะคะ คือเราจองกิจกรรม adventure ไว้ด้วยนะ ทางที่พักเขาก็จะมีบริการรถรับส่งฟรีนะคะ แล้วก็จองคิวกิจกรรมให้เราเล่นด้วย ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ เราก็จะไปกิจกรรม adventure กันค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ เราก็จะไปยิงปืนเพ้นบอลกันนะ ที่ Rtv สนามยิงปืนเพ้นบอลนะคะ ราคาคนละ 350 บาท ก็จะมีชุดทหารให้เราได้เปลี่ยนใส่นะคะ หรือว่าสวมทับก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันคราบสีจากเพ้นบอลนั่นเอง มีรองเท้าด้วยนะ fitting ชุดทหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มานี่เลย ถ่ายรูปเป็นที่ระทึก เอ้ย ระลึกกันหน่อยนะ โปรดเรียกพวกเราว่าทหารพราน พรานรอลิงนะคะ <laughs> พร้อมรบกันมากเลยค่ะ แยกสีแยกฝั่งกันแล้วนะ สังเกตดูดีๆนะ คนอื่นอ่ะ เขาจะซุ่มยิงกันหลังบังเกอร์ใช่ปะแต่จะมีคนคนหนึ่งนะ ที่นอนยิง นอนยิงก็ได้เหรอ นอนยิงก็ชนะได้ด้วยนะ งงปะ โหแบบว่าเหนื่อยมากร้อนมากค่ะเพื่อนๆ หลังจากเล่นยิงปืนเพ้นบอลแล้วนะคะ เราก็จะไปขับ ATV ต่อนะ ราคาขับ ATV คนเดียว 400 บาท แต่ถ้าขับแล้วมีคนซ้อนท้ายด้วย 500 บาทนะ และนี่ก็เป็นกฎของการขับขี่ ATV นะคะ บรื่นๆ ATV พร้อมแล้วค่ะ นี่คือเส้นทางการขับ ATV ของเรานะ ช่วงแรกๆจะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีดินลูกรังนะคะ แล้วก็จะมีการขับผ่านคูน้ำเล็กๆด้วยนะ ขอบอกว่าสนุกมากแล้วก็มันมากจริงๆนะคะ ต้องลองมาขับดูนะ หลังจากเล่นกิจกรรม adventure กันมาแล้วนะ เราก็มาพักผ่อนกันที่บ้านพักพูลวิลล่าของเรานะคะ บริเวณนี้นะที่สระว่ายน้ำนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีไฟเทคแบบนี้ด้วย เด็กๆก็คือไม่พลาดเล่นสไลเดอร์แน่นอน คือสนุกสนานมากๆ เรียกได้ว่าเล่นน้ำกันชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะ แถมมีไฟเทคแบบนี้นะคะ โอ้โห เปิดเพลงไปด้วยนี่คือเพลินมากๆเลยนะ เชฟหนุ่มที่นี่ดีงามมากๆเลยนะ ปิ้งหมูปิ้งกุ้งให้กินนะคะ โอ้โห หล่อด้วยอร่อยด้วยเนี่ย
เชฟใหญ่บอกไม่ให้ใส่ถ่านเพิ่ม
มื้อเย็นมื้อนี้อาหารเราครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชาบูซุกี้ กุ้งย่างหมูย่างหอยนางรม หอยแครง ครบเลยนะ อิ่มฟินกันเลยจ้า อิ่มแล้วก็จะไปร้องคาราโอเกะกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพราะๆของแต่ละคนกันดีกว่านะคะ
ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกมื้อนะ ผู้หญิง น้องก็ทำนาคือ ไท เรือเพื่อซื้อข้าว บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ส่วนตัวอยู่พินนะก็มุนฟ้า
มิสแกนนี่หว่า
มาแล้วมนต์ตราอยากขึ้นมาแล้วต้องสักทีโอ้โห
<laughs>
คนคนนั้น ดูแลเธอดีหรือเปล่า
ร้องกูไม่หนาวแล้วจู
หัวใจเกินจะทน
ไหว
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้ โอ้ยยังไงก็ไม่รู้ คนฉันไม่รู้ คนจะไปที่ไหนอ่ะ โอ้
โอ้
เจอคน กัน ฉันก็เข้าใจ
รอเสียงแบบนี้มานานแล้ว
ไม่นาน
เช้าแล้วค่ะ เรามาเล่นสไลเดอร์ เล่นน้ำให้ชุ่มฉ่ำให้หนำใจกันไปเลยนะ สำหรับทริปนี้มาปล่อยใจปล่อยจอยกับเพื่อนๆที่ Three Siblings Pool Villa นครนายก แล้วก็ยังมีกิจกรรม adventure สุดมัน เรียกได้ว่าสนุกสนานครบรสกันเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมแวะมาพักที่นี่กันได้นะ ที่แอบบอกว่าบ้านพักพูลวิลล่าของเราติดสวนทุเรียนด้วยนะ จริงๆนะคือออกมาทางด้านขวามือนะคะ เดินออกมาหรือว่าขับรถออกมาก็ได้นะคะ ก็จะเจอกับที่นี่เลยสวนลุงพัดค่ะ ก็จะเป็นสวนทุเรียนหมอนทองนะ เดินตามเรามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นทุเรียนกัน
ถ้ามาพัก Three Siblings Pool Villa นครนายกนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่สวนลุงพัดนะคะ มีทุเรียนพันหมอนทองนะ ให้ได้ตัดจากนี่เลยจากต้นเลยนะคะสดๆเลย
ต้นเลย สด
นี่แบบนี้เลย เรามาประมาณช่วงไหนอะคะถ้าอยากมาแบบ ได้ทุเรียน2
ก็
วัน
ช่วงนี้แหละค่ะ
ช่วงประมาณ
ช่วงนี้มาได้ตลอดอยู่เดือนพฤษภาเนี่ย
พฤษภาค่ะ ช่วงประมาณพฤษภาเป็นต้นไป
เดือนพฤษภาเนี่ยเขา
ก็
จะมีหลายสวนอยู่เดือนเนี่ยออกพร้อมกัน
เราดูยังไงคะว่าสุกไม่สุก
มันขั้วมันจะ เรียกว่าขั้วมันจะใหญ่ครับข้อต่อจาก
ขั้วมันจะใหญ่เหรอคะ
เนี่ยครับ
ยังไงนะ
ด้านบนมันจะใหญ่ด้านล่างจะใหญ่กว่าด้านบนครับข้อต่อ
อ๋อด้านขั้วด้านบนจะใหญ่กว่าด้านล่างใช่ไหมคะ
ด้านล่างครับด้านล่างจะใหญ่กว่าด้านบน
อ๋อขั้วด้านล่างจะใหญ่กว่าด้านบน อ๋อ
แล้วก็เรื่องตาของเปลือกมันจะห่างกว่ากัน
ตาห่างจากกันใช่ไหมคะ
ตามันจะห่าง ถ้าเกิดตามันชิดกันก็คือมันยังเล็กอยู่
อ๋อ ตาก็คือตรงที่มันเป็นหนามๆออกมา
ใช่ใช่ใช่
ก็คือถ้าเป็นลูกยังอ่อนอยู่มันจะถี่มันจะติดกันใช่ไหมคะ
มัน มันจะเล็กครับมันจะใกล้ใกล้
มันจะใกล้กัน
ใช่ครับ
แต่ถ้าใกล้สุกแล้วมันจะ
จะห่างหน่อยครับ
ความถี่ของ หนามอ่ะมันก็คือมันจะห่าง อ๋อก็คือตามันห่างก็คือแบบ ตัดได้แล้วใช่ไหมคะตัดเลยค่ะตัดเลยค่ะ อย่าโดนหนูก็พอ
นี่ไว้ตั้งหากไว้ข้าวโพดไว้
โอ
แยก
้ มันเหนียวไหมคะ
ก็ ไม่เหนียวเท่าไหร่ครับ
ไม่เหนียวเท่าไหร่ นี่หมอนทอง ว้าว ช่วงวันที่เรามาที่สวนลุงพัดคือวันที่ 6 พฤษภานะทุเรียนคือออกเยอะมากๆและนี่คือทุเรียนหมอนทองที่ตัดมาจากต้นสดๆเมื่อกี้เลยนะลุงเขาขายกิโลกรัมละ150 บาทเท่านั้น ก่อนแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะแนะนำมาที่คาเฟ่นี้เลย Bittersweetnakhonnayok นะคะคาเฟ่สไตล์ยุโรปอยู่ติดริมถนนรังสิตนครนายกคลอง 14 รับรองเลยว่าเป็นคาเฟ่ที่โดนใจสายหวานเพราะว่าที่นี่นะมีอาหารขนมและไอศครีมแบบโฮมเมดรสชาติสุดฟินบรรยากาศสุดชิลแบบว่าดีต่อใจสุดๆไปเลยนะ มีไอศครีมกว่า 40 รสชาติเลยทีเดียว มุมนี้แสงและเงาคือดีมาก มุมนี้ก็ถ่ายรูปได้สวยสุดๆไปเลยนะคะ เดินตามเรามาเลยนะ ด้านในก็คือจะมีที่นั่งอีกให้เลือกมากมายเลยนะคะ เราสั่งเป็นบิงซูสตรอเบอรี่ชีสเค้กมานะคะ ราคา 179 บาท อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เราได้กินบิงซู โอ้โห เรียกได้ว่าสดชื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็บิงซูที่นี่คืออร่อยเลิศมากเลย อันนี้ก็เป็นบิงซู to go นะคะ ราคา 99 บาทเท่านั้น อย่าลืมแวะกันมานะที่คาเฟ่ Bittersweetnakhonnayok ค่ะ อยากบอกว่านี่คือทุเรียนที่เราซื้อที่สวนลุงพัดนครนายกนะคะ ส่วนทุเรียนที่อยู่ติดกับ Three Siblings Pool Villa นครนายกที่เราไปพักมานั่นเอง ตอนซื้อมาก็คือทุเรียนอ่ะยังไม่สุกนะคะ ก็รอประมาณ 3-4 วันนะคะ พอทุเรียนสุกนะ เราก็จะมากินทุเรียนกัน ปอกทุเรียนออกมาแล้วเห็นเนื้อทุเรียนคือจึ้งมากเลยค่ะเพื่อนๆ คือเนื้อดีมากเนียนมากเลยนะ แล้วก็สุกกำลังกินเลยนะ รสชาติทุเรียนหมอนทองสวนลุงพัดคืออร่อยมากๆเลยนะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวที่นครนายกนะคะ แวะไปที่สวนลุงพัดด้วยนะ
เราจะใส่เบอร์โทรลุงพัดแล้วก็ map เอาไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะคะ ตรงคำอธิบายคลิปนะ แนะนำเลยค่ะทุเรียนหมอนทองสวนลุงพัด อร่อยจริงฟินเวอร์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่อง Check in ที่เที่ยวด้วยนะคะและก็สามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง Check in ที่เที่ยวได้อีกด้วยนะ ขอบคุณค่ะ